เมลอนเมลอนเมลอนเลยเหรอ เขาพูดว่าอะไรเมลอนเมลอนเมลอนเลยเหรอ
เฮ้ย
ดีดีดี
เออ
บนเน็ต
เย้
เอาไป
ไว้
เอาต้นคูณออกแล้ว
ทีมโค้งไผ่วิทยาขอเปลี่ยนตัว
ไล่คุณเหงื่อออกอะไรขนาดนั้น
มันเหงื่อออกมันจะ
หมายเลข 7ออก หมายเลข9 เข้า
ตั้งแต่ เซตแรกแล้ว สติแตกอะ ล้นจัดแล้วนพสินสุฤทธิ์คือเนี่ยวันเนี้ย
มันยืดขาไอ้สุภาชัย
มือไม้งงไปหมด
ไอ้เนื้อเสิร์ฟแล้วอ่ะ
ลน ใจเย็นไอ้วุ่น
ดี
เฮ้ย
ถอยไปหน่อยจะดีเลยเนี่ย
พี่ได้ลงไปเหยียบแล้วดีใจจัง พี่อะลงไปเหยียบถ่ายรูปแล้ว นิ่มอยู่นะ เอ้ย ไม่ทันไอ้ข้าว สปีดตัวซ้อนหลังมันไม่ทัน
ยืนขยับขากลางลูกหน่อยเด้
เออ
โอ้โหต้องไล่บอล ลูกมันอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กมันยืนอย่างไปไม่ให้หมดมันยืนอย่างเงี้ย
อืม โอ้
มันไม่ตรงตัว
อ๋อ
เออ
จริงๆมันต้องเขย่าลูก
มันต้องเคลื่อน ตกใจมัน
ดีก็ไปเสยผมกูจะเลิกไหมเนี่ย เล่นเกมมาแล้วหนุกแล้ว เด้
เออใครนะใครเสิร์ฟเมื่อกี้เนี่ย
สวย เออ
รอข้ามอย่างเดียวแต่เราอย่าเสียนะเราอย่าเสียนะเราเสียนะ เราอย่าเสียนะอย่าเสียนะอย่า
แกแล้วแกแล้วถอยเลย
ระวังเออ
ถอยมาหน่อยโอเคดีแล้ว
เออไป โอ้ลุ้นทุกลูกเลยจะเป็นลมระวัง
เอ๊ะ
เออ
ว้าแรงมาก
เอาโดนเน็ตโดนเน็ตไม่ได้โดนบล็อก
แต่โดนบล็อกที่มือแล้ว
ไม่แต่คนนั้นสี่ลูกเออ
เนี่ย เหรอ
นึกว่าเด็กเราบล็อกได้จะแบบ
อืม
เด้
ดีเสิร์ฟดี
เออเออมันต้องตั้งใจเสิร์ฟอย่างนี้ไอ้อีท
แกแล้วแกแล้วแกค่อยๆค่อยๆเออ
ออกเปล่า
ค่อยๆเออดีโอเค
ไอ้อีท
ไป แกแล้วแกแล้ว
ออก
เย้
เออ
กูรู้ละ
กูจะเป็นลม
สามตัวนี้อิงเขาตา
<laughs> หยุด
พอเปลี่ยนออกดีหมดเลย
เปลี่ยนออกหมดดีเลย
ดี
ออก
เอ้ย
ทำไมไม่
มันทำไมไม่รับอย่างนี้
โค้ชบอกไงตอนแรกมันเกือบรับแล้วนะ
เออ
ชอบโค้ชคิวอ่ะ ไอ้บิวลองบอลดีเนี่ย
เออ
โอ้ย
ก็เซิร์ฟมันไม่เก่งเหมือนเตะหลัง
อีบิว มันโดนบังคับให้ดีใจอ่ะ ดี
ไปเข้าแล้ว
เฮ้ย
แกแล้วแกแล้ว
เฮ้ยมานะเฮ้ย
มานะมาค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆเออตีตีค่อยๆ
ระวัง ใจดีดีใจเย็น
ไอ้แฟนบอกกูยังไม่ได้ซ้อมตบ
ยอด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 
เออ
แกแล้วแกแล้วค่อยๆเออ
โอ้ยอะไรอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขนลุก
แรงมากคุณนะ
เฮ้ยมันเล่นดี
<laughs>
นี่เมื่อวันนั้นมาดูตอนซ้อมกันยังมันอะใช่ไหมเย็นวันอะไรวะวันที่สองอะ
เฮ้ยแต่วันนี้เขาก็